ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สถิติเชลซีพบเอเวอร์ตัน เชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ลงแข่งขันพรีเมียร์ลีกกับเอเวอร์ตันในคืนวันพฤหัสบดี ไปฟังสถิติสำคัญก่อนการแข่งขันได้เลย
รับ iPhone 13 Pro Max ทุกสัปดาห์ แอดไลน์ได้ที่ @bkk999th หรือคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ แล้วไปพบกันนะครับ
สถิติการพบกันระหว่างเชลซีและเอเวอร์ตัน เชลซีลงแข่งขันพรีเมียร์ลีกกับเอเวอร์ตันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ไป 26 นัด นับตั้งแต่การปราชัยหนล่าสุด ซึ่งถือเป็นสถิติที่ดีที่สุดจากทุกทีมในรายการนี้ หากเราไม่แพ้เราจะทาบสถิติสโมสร 27 นัดสำหรับการลงเล่นเกมเหย้าในลีก และไม่แพ้ให้คู่แข่งในลีกสูงสุด ซึ่งเคยทำเอาไว้กับท็อตแนมระหว่างปี 1990 จนถึง 2016 เอเวอร์ตันชนะ 3 จาก 5 นัดหลังสุดที่แข่งขันพรีเมียร์ลีกกับเชลซี โดยทั้งหมดเกิดขึ้นที่สนามกูดิสันพาร์ค การไร้ชัยชนะ 26 นัดของทอฟฟี่สีน้ำเงิน ถือเป็นสถิติการเล่นเกมเยือนที่ไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งยาวนานที่สุดในพรีเมียร์ลีกของพวกเขา มีเพียงแค่การเจอกับลีด 35 นัดระหว่างปี 1946 จนถึง 2001 ที่พวกเขาไม่สามารถบุกคว้าชัยได้นานกว่าในประวัติศาสตร์ของลีกสูงสุด หนล่าสุดที่เอเวอร์ตันบุกมาชนะที่เดอะบริดจ์ในลีกเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายน 1994 ตอนที่เกล็นฮอดเดิลเป็นผู้จัดการทีมเชลซี พอไรเอายิงประตูชัยให้กับทอฟฟี่ ซึ่งรั้งอันดับที่ 3 จากท้ายตารางณเวลานั้น เรายิงไป 292 ประตูใส่เอเวอร์ตันในทุกรายการ ถือเป็นตัวเลขที่มากกว่าสโมสรอื่น 24 ลูก สิงห์บลูเก็บคลีนชีทใน 5 นัดหลังสุดที่เปิดบ้านแข่งขันกับเอเวอร์ตันในพรีเมียร์ลีก เช่นเดียวกับ 7 จาก 8 นัดหลังสุด สถิติทีมเชลซี จากทุกทีมที่เคยลงแข่งขันพรีเมียร์ลีกในวันพฤหัสบดี เชลซีมีสถิติการคว้าชัยชนะที่ดีที่สุดในวันนี้ โดยปราบคู่แข่งได้ 7 จาก 11 นัด 64% เมสัน เมาท์มีส่วนร่วมโดยตรงกับ 10 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ยิง 6 แอสซิสต์ 4 มีเพียงแค่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และเอมานูเอล เดนิสที่ทำได้มากกว่าเขา ประตูชัยของจอร์จินโญ่นาทีที่ 93 ถือเป็นประตูช่วงท้ายเกมในพรีเมียร์ลีกที่ช้าที่สุดนับตั้งแต่ฟอรองมาลูดายิงให้ทีมเอาชนะสโต๊กเมื่อเดือนกันยายน 2009 ทีมของโธมัส ทูเคิ่ลยิงประตูในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่นาทีที่ 90 เป็นต้นไปได้ 4 ลูกในซีซั่นนี้ ซึ่งเป็นตัวเลขที่มากกว่าสโมสรอื่นๆในรายการนี้ของฤดูกาล เมสัน เมาท์ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกมา 3 นัดติดต่อกัน ซึ่งหากเขายิงใส่เอเวอร์ตันนั่นจะทำให้แข้งรายนี้กลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ยิงได้ 4 ประตูติดต่อกันให้กับสิงห์บลูในรายการนี้ จากนักเตะทั้งหมดที่ยิงได้อย่างน้อย 8 ประตูในพรีเมียร์ลีกตลอดกาล จอร์จินโญ่ใส่สกอร์จากลูกจุดโทษคิดเป็นสัดส่วนที่มากที่สุด 88% 15 จาก 17 36% ของประตูที่เชลซีเสียในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มาจากลูกจุดโทษ 4 จาก 11 ถือเป็นอัตราที่สูงที่สุดในรายการ จุดโทษของราฟินญาที่ยิงให้ลีดเมื่อวันเสาร์เป็นประตูที่เราเสียเร็วที่สุดในซีซั่นนี้นาทีที่ 28 ตัวเลขสำคัญ หากได้ลงสนามจอร์จินโญ่จะออกสตาร์ทเป็นนัดที่ 100 ในพรีเมียร์ลีกและหากมาเตโอ โควาซิชฟิตลงเล่นได้ เขาจะปรากฏตัวเป็นครั้งที่ 100 ในรายการนี้ สถิติทีมเอเวอร์ตัน การเอาชนะอาร์เซนอลของเอเวอร์ตันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยุติการไร้ชัย 8 นัดในพรีเมียร์ลีกของพวกเขา ซึ่งในระหว่างนั้นแพ้ไป 6 นัด เอเวอร์ตันแพ้เกมเยือน 4 นัดที่ผ่านมาในลีก นี่เป็นครั้งแรกที่ราฟาเอล เบนิเตสปราชัยเกมเยือน 4 นัดติดต่อกันในรายการนี้ นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2006 ตอนที่คุมทีมลิเวอร์พูลแพ้ 5 นัดติด ทอฟฟี่สีน้ำเงินเสียประตูแรกของเกมในเกมเยือนพรีเมียร์ลีก 6 นัดที่ผ่านมา ถือเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดนับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2007 7 นัดติด เอเวอร์ตันเก็บได้ 10 คะแนนหลังเป็นฝ่ายโดนนำไปก่อนในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งคิดเป็น 56% ของคะแนนรวมที่พวกเขาทำได้ เอเวอร์ตันไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งในเกมเยือน 6 นัดหลังสุดในลีกเสมอ 1 แพ้ 5 โดยแพ้ใน 4 นัดที่ผ่านมา พวกเขาปราชัยนอกบ้าน 5 นัดติดต่อกันครั้งสุดท้าย เมื่อเดือนมีนาคม 2018 ทีมดังจากเมอร์ซีไซด์เก็บได้เพียง 5 แต้มจากความเป็นไปได้ 24 คะแนนในการเล่นทีมเยือนฤดูกาลนี้ชัยชนะนัดเดียวเกิดขึ้นในเกมเยือนไบรตันเมื่อเดือนสิงหาคม เอเวอร์ตันไม่เคยคว้าชัยเหนือทีมแชมป์เก่ารายการยุโรปได้เลยใน 12 นัดหลังสุดของพวกเขา พวกเขาแพ้ทั้ง 2 นัดในการแข่งขันกับเชลซีครั้งสุดท้ายที่เราได้แชมป์ยุโรปในซีซั่น 2012 ถึง 2013 ราฟาเอล เบนิเตสแพ้ไป 13 จาก 18 นัดที่เล่นเกมเยือนพรีเมียร์ลีกที่ลอนดอน 7 จาก 12 ประตูในพรีเมียร์ลีกที่เอเวอร์ตันยิงได้ในลอนดอนมาจากโดมินิก คาเวิร์ตเลวินอีก 5 ประตู มาจากริชาร์ลิซอน อับดูราย ดูกูเล่ โซโลมอน ลอนดอน และแบรนด์เลโนที่ทำเข้าประตูตัวเอง เอเวอร์ตันไร้พ่ายในพรีเมียร์ลีก 5 นัดหลังสุดที่ลงเล่นในวันพฤหัสบดี ชนะ 2 เสมอ 3 สถิติการคุมทีมพบเชลซีของราฟาเอล เบนิเตส ชนะ 8 เสมอ 7 แพ้ 16 ทูเคิลอัปเดตอาการบาดเจ็บของเบน ชิลเวลล์ โธมัส ทูเคิ่ลเผยข่าวดีเรื่องอาการบาดเจ็บของเบน ชิลเวลล์โดยยืนยันว่าวิงแบ็กรายนี้กลับมาวิ่งเบาๆได้แล้วระหว่างฟื้นฟูร่างกายจากปัญหาที่หัวเข่า ดาวเตะทีมชาติอังกฤษได้รับบาดเจ็บในครึ่งหลังเกมที่พวกเราเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะยูเวนตุส 4-0 เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน และไม่ได้มีส่วนร่วมในการแข่งขัน 5 นัดหลังสุด อย่างไรก็ตามนายใหญ่ชาวเยอรมันได้คอนเฟิร์มว่าชิเวลกำลังฟื้นตัวได้ดี และกำลังมุ่งมั่นรักษาตัวที่คอมแฮม เราได้มองไปที่นักเตะ จากนั้นก็มั่นใจที่จะได้ตัวพวกเขา หรือหากเป็นไปได้ก็ในช่วงฤดูหนาว ทูเคิลให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวก่อนเกมพบเอเวอร์ตัน มันมีช่องว่างขนาดใหญ่ในระหว่าง2สถานการณ์นี้ และเราก็รู้ดี ทางเลือกที่ดีที่สุดคือเบน ชิลเวลล์สานต่อการประเมินผลในเชิงบวกของเขา เขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีทั้งทางจิตใจและร่างกาย เขาลองวิ่งดูแล้วและทุกอย่างก็ดูดีเลย ดังนั้นก็มีความหวังอยู่ครับ แต่เราไม่สามารถยืนยันได้ เมื่อถูกถามเพิ่มว่าวิธีแก้ปัญหาของเขาคืออะไร หากอาการบาดเจ็บของนักเตะร้ายแรงกว่าที่คิด กุนซือชาวเยอรมันเชื่อมั่นว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาคิดถึงเรื่องดังกล่าว และต้องการมีสมาธิกับตัวเลือกในปัจจุบันของเขาแทน เราข้ามแม่น้ำเวลาที่เราอยู่กลางแม่น้ำ โทมัสเสริม ก่อนอื่นเลยเราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราทำกับเบน และเฝ้าดูสถานการณ์ของเขา เรายังอยู่ในจุดดังกล่าว และจากนั้นเราจะตัดสินใจว่าเราจะใช้วิธีแก้ปัญหาภายในทีม และสามารถก้าวข้ามช่วงเวลานี้ได้หรือไม่ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเบน ชิลเวลล์ เขาต้องพักนานแค่ไหนและสำหรับตัวเลือกอื่น มันมีโอกาสในการทำบางอย่างหรือไม่ เราไม่ได้เริ่มต้นกระบวนการนี้เพราะจะปกป้องตัวเอง แล้วไปเสียสมาธิในสิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือเบนและมาร์กอส อลอนโซ และจากจุดนั้นเราจะลุยกันต่อ ลูกยิงของเจมส์เกมดับม้าลายเข้าป้ายผลงานยอดเยี่ยมเดือนพฤศจิกายน แฟนบอลเอเชียโหวตให้ประตูสุดสวยของริสเจมส์ในเกมไล่ถล่มยูเวนตุส 4-0 เป็นผลงานที่ดีที่สุดของเชลซีในเดือนพฤศจิกายน แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษซึ่งทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับสิงห์บลูในซีซั่นนี้ยิงประตูที่ 2 ให้กับเราในเกมดังกล่าว โดยเป็นจังหวะที่เขาพักบอลด้วยอกในกรอบเขตโทษของม้าลาย ก่อนตะบันด้วยเท้าขวาเสียบเสาไกลไปอย่างเด็ดขาด เจมส์ได้รับคะแนนโหวต 38% จากเว็บไซต์ทางการในแถบเอเชีย ซึ่งทำให้เขาเข้าป้ายอันดับหนึ่งนำหน้าเทียโกซินวาที่ได้รับคะแนนโหวต 35% จากจังหวะเคลียร์บอลพ้นเส้นในเกมเดียวกันสำหรับลูกโซโล่เดี่ยวซัดใส่เลสเตอร์ซิตี้ในเกมที่พวกเราเอาชนะ 3-0 ของเอ็นโกโลกองเต้อยู่ในอันดับ 3 ได้รับคะแนนไป 18% ในส่วนของเว็บไซต์ภาษาไทยจังหวะเคลียร์บอลของทีโกซินวาได้รับคะแนนโหวตมากที่สุดที่ 43% ตามมาด้วยลูกยิงของเจมส์ที่ 29% ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่ร่วมโหวตในครั้งนี้ มาริน่ากรานอฟสกายาเข้ารับรางวัลผู้อำนวยการสโมสรยอดเยี่ยมพร้อมอุทิศให้ทุกคนในทีม มาริน่ากรานอฟสกายาเข้ารับรางวัลผู้อำนวยการสโมสรฟุตบอลยอดเยี่ยมของยุโรปในปี 2021 ในงานที่ประเทศอิตาลีสัปดาห์นี้ เกียรติยศดังกล่าวถือเป็นส่วนหนึ่งในพิธีมอบรางวัลโกลเด้นบอยซึ่งจัดขึ้นโดยตุ๊ตโตสปอร์ตหนังสือพิมพ์ประเทศอิตาลีมาตั้งแต่ปี 2003 ในการรับรางวัลกรานอฟสกายากล่าวว่าฉันดีใจที่รับรางวัลชิ้นนี้ซึ่งฉันจะเข้ามารับรางวัลในฐานะตัวแทนของสโมสรนี่คือกีฬาที่เล่นกันเป็นทีมส่วนในฝั่งของบอร์ดบริหารมันก็เป็นกีฬาที่เล่นกันเป็นทีมเหมือนในสนาม มันคือซีซั่นที่เราจะไม่ลืมกันไปอย่างรวดเร็วมันเป็นปีที่ยากโดยมีการตัดสินใจลำบากลำบากซึ่งเราต้องทำให้เกิดขึ้นแต่เราก็คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้เป็นสมัยที่ 2 จากนั้นก็ได้แชมป์ซุปเปอร์คัพขณะที่ทีมหญิงเองก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเช่นกันโดยผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกคว้าแชมป์ซุปเปอร์ลีกและ FA ครับพวกเราพอใจกับแนวทางที่ปีนี้ดำเนินผ่านไปเป็นอย่างมาก ความสำเร็จเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นหากเราไม่มีนักเตะที่ใช่ไม่มีโค้ชที่เหมาะสมเช่นเดียวกับทีมสตาฟที่ให้การสนับสนุนทั้งที่สนามแข่งขันและสนามซ้อมรวมถึงบรรยากาศที่พวกเราสร้างขึ้นมาเพื่อความสำเร็จ ทุกสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากทั้งกับสโมสรและแฟนบอลของเราในช่วงเวลาของโรคระบาดถือเป็นซีซั่นที่ยิ่งใหญ่แต่แน่นอนว่าพวกเราได้มองไปถึงความท้าทายต่อไปแล้วกรานอฟสกายาดำรงตำแหน่งผู้จัดการสโมสรเชลซีมาตั้งแต่ปี 2013 โดยรับหน้าที่ดูแลเรื่องการซื้อขายและการจัดการสัญญานักเตะ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ